ส่วนความคืบหน้าการดำเนินคดีกับเรือน้ำมันเถื่อนของกลางนะคะวันนี้ผู้ต้องหาเรือน้ำมันเถื่อนของกลางได้เข้ารายงานตัวกับตำรวจ ปอศค่ะโดยผู้ต้องหายืนยันนะคะว่าไม่ใช่บุคคลที่หลบหนีไปกับเรือน้ำมันเถื่อนสามลำขณะที่ลูกเรือที่ไม่มารายงานตัวเจ้าหน้าที่ก็เตรียมที่จะถอนประกันและอาจจะพิจารณาคดีฐานลักเรือของกลางค่ะ ลูกเรือ สิบเอ็ด คนที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีที่ตำรวจจับเรือน้ำมันเถื่อนเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคมที่ผ่านมาเดินทางมาพร้อมกับทนายความเข้าพบพนักงานสอบสวนกองกำกับการสองกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจเพื่อรายงานตัวว่าไม่ได้อยู่ในกลุ่มที่หลบหนีค่ะ พันตำรวจเอกชัชวาลชูชัยเจริญผู้กำกับการสองเปิดเผยว่าการดำเนินคดีนั้นถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนส่วนแรกเป็นกลุ่มผู้ต้องหาในคดีที่รับผิดชอบของบก.ปอศ. เรื่องการจับเรือน้ำมันเถื่อนส่วนที่สองนะคะก็เป็นเรื่องของการติดตามเรือที่หลบหนีไปสามลำอยู่ในความรับผิดชอบของกองบังคับการปราบปรามและกองบังคับการตำรวจน้ำ ผู้ต้องหาในคดีขายน้ำมันเถื่อนมีจำนวนทั้งหมด ยี่สิบแปด คนทุกคนได้รับการประกันตัวรวมวงเงิน สามล้านหนึ่งแสนบาทเนื่องจากเรือลำที่บรรทุกน้ำมันชำรุดนะคะต้องสูบน้ำออกตลอดเวลาหากจะต้องใช้บุคลากรอื่นมาดูแลก็จะไม่ครอบคลุมจึงพิจารณาให้ประกันเพื่อที่จะดูแลเรือค่ะโดยมีทนายความเป็นนายประกันว่าจะไม่หลบหนี โดยวันนี้ก็มีลูกเรือที่เดินทางมารายงานตัวแล้ว สิบเอ็ด คนอีกสองคนก็อยู่ระหว่างการประสานเข้ามารายงานหลังจากทราบว่ายังอาศัยอยู่ในเรือที่ถูกยึดไว้ที่ท่าเรือตำรวจน้ำสัตหีบ ส่วนคนที่หลบหนีไปพร้อมกับเรือสามลำจำนวน สิบห้า คนจะถูกถอนการประกันตัวนะคะแล้วก็จะออกหมายจับเนื่องจากว่ามีพฤติกรรมที่หลบหนีโดยจะไม่มีการสอบปากคำเพิ่มเติมเนื่องจากว่าจุดที่จับเนี่ยเป็นพื้นที่เขตเศรษฐกิจจำเพาะทางทะเลค่ะ จึงเป็นคดีนอกราชอาณาจักรทำให้ตำรวจนั้นต้องสอบปากคำร่วมกับอัยการค่ะ
วันนี้เนี่ยไม่ใช่การสอบสวนปากคำเป็นการเรียกมารายงานตัวว่าใครยังเหลืออยู่ใครไม่อยู่แล้ว ครับถ้าใครไม่อยู่แล้วสิ่งที่เราดำเนินการต่อไปคือเราจะดำเนินการถอนประกันแล้วออกหมายจับคนที่ไม่อยู่แล้วก็คือคนที่น่าจะหนีไปครับ
สำหรับการสอบสวนหาตำรวจที่บกพร่องต่อหน้าที่กรณีเรือของกลางพร้อมน้ำมันและลูกเรือหายไปสามลำขณะนี้ติดตามมาได้แล้วนะคะพลตำรวจตรีพฤทธิพงศ์นุชนาถผู้บังคับการตำรวจน้ำเปิดเผยว่าคณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาสอบวินัยกับตำรวจที่เกี่ยวข้องกำลังเร่งตรวจสอบข้อมูลอยู่ โดยทางพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปันแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางได้กำหนดกรอบเวลาว่าต้องแล้วเสร็จภายในเจ็ดวันซึ่งขณะนี้คดีมีความคืบหน้าไปมากยืนยันนะคะว่า ในคดีนี้มีตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยแต่ว่าจะมีกี่นายตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนอยู่ค่ะ